สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปาจะทำข้าวผัดปลาทูพี่น้อง วันนี้อยากกินข้าวผัดปลาทูเนาะ ปลาทูนึ่งนะคะยายปาก็ซื้อมาจากเมืองไทยละจ้ะแช่ทอดไปเรียบร้อยนะคะแช่ช่องฟิตไว้เนาะนะคะ หอมนะคะใครมีหอมแดงใช้หอมแดงได้เนาะยายปาก็หอมแดงมีน้อยนะคะมีแต่มีน้อยนะคะยายปาก็จะใช้เนี่ยค่ะหอมหัวใหญ่แทนเนาะ ชะอมค่ะ ยายปาก็เป็นชะอมแช่แข็งที่ยายปา ต้ม ลวกน้ำแล้วก็สะดุ้งน้ำเย็นนะคะแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแล้วก็แช่ตู้เย็น นะแช่ช่องฟิตไว้เนาะนะ ยายปาจะทำมาแบบ เป็นปั้นๆไว้เนาะนะคะ ก็ดีกว่าไม่มีกินเนาะนะคะถึงไม่สดแต่ก็ มีให้กินนะคะ อยู่ต่างแดนเนาะอะไรก็แช่แข็งค่ะ ปลาทูค่ะ ยายปาก็จะแกะเอาเนื้อเนาะ ปลาทูนึ่งนะคะยายปาก็จะทอดมาจากเมืองไทยเลยเนาะเนื้อปลาเขาจะได้ไม่เละนะคะเขาก็จะแข็งตัวนะคะเราใส่กระเป๋าเดินทางมาเขาก็จะได้ไม่เละนะคะพอกลับมาถึงนี่เราก็ เอาใส่ช่องฟิตไว้เลยนะคะ ยายปาตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันพืชลงไปจ้ะ นิดหน่อยนะคะ ยายปาก็จะใส่หอมนะคะ หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะหอมซอยเนาะหอมแดงก็ได้นะจ๊ะพี่น้องไม่จำเป็นต้องเป็นหอมหัวใหญ่เนาะ ปาก็จะเติมเกลือลงไปนิดหน่อย ป้าก็จะใส่เนื้อปลาทูลงไปจ้ะ ใส่ชะอมลงไปค่ะ ใส่ข้าวลงไปจ้ะ ใส่พริกลงไปจ้ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็คนค่ะ ปรุงรสนิดหน่อยนะคะใส่ผงนัวจ้าของแซ่บ แล้วก็คนค่ะ ปิดไฟเลยนะคะ ข้าวผัด ปลาทูชะอมค่ะ แซ่บๆทำง่ายๆเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะข้าวผัดปลาทูชะอมเนาะนะคะ มาเด้อจ้ามากินด้วยกันค่ะข้าวผัด ปลาทูใส่ชะอมเนาะนะคะแซ่บๆจ้า